ที่นี่คือ CINQ Royal 18 บางนากม 7 โครงการระดับ Ultra Luxury ที่มีเพียง 18 หลังเท่านั้นค่ะ ตั้งอยู่หลัง Mega Bangna ติดสนามกอล์ฟเมืองแก้ว Topgolf และโรงเรียนนานาชาติคอนคอร์เดียน และวันนี้เราจะพาคุณมาสัมผัสบ้านตัวอย่างแบบโซ ขนาด 748 ตารางเมตร ที่นิยามของคำว่าอยู่สบาย ไม่ใช่แค่หรู แต่คิดมาจากความเข้าใจของคนที่อาศัยอยู่จริงค่ะ บ้านนี้มีทั้งหมด 3 ชั้น ฟังก์ชัน 5 ห้องนอน 1 ห้องแม่บ้าน จอดรถในร่มได้ถึง 4 คัน และที่สำคัญนะคะ โครงการนี้จะมีลิฟต์ส่วนตัวในทุกหลังเลยค่ะ พื้นที่ Living ด้านล่างนี้ กว้าง โปร่ง ความสูงของเพดานที่มากกว่าบ้านทั่วไป จะทำให้คุณรู้สึกเบา ไม่อึดอัด และจะใช้เป็นพื้นที่ Family Time กับเด็กๆ หรือรับแขกก็ดี และเชื่อมต่อกับ Dining Area และ Pantry ได้อย่างไร้รอยต่อเลยค่ะ ในส่วนของชั้นที่ 2 ของบ้านก็จะมี Common Area อีกหนึ่งจุด ที่ออกแบบมาเพื่อเป็นพื้นที่ส่วนรวมของคนในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นโซฟานั่งเล่นดูหนัง หรือจะปรับเป็นห้องอ่านหนังสือก็ได้ เฟอร์นิเจอร์ในบ้านนะคะ คือระดับ High End ทั้งหมด ทั้งงานตกแต่งผนัง built-in และไฟซ่อน ที่จะช่วยเพิ่มมิติในยามค่ำคืนค่ะ ทุกชั้นมีความเป็นสัดส่วนแต่ไม่ทิ้งความเชื่อมโยงของสมาชิกภายในบ้าน ไม่ว่าคุณพ่อจะอยู่ในห้องทำงาน ลูกเล่นอยู่ด้านนอก ส่วนคุณแม่อยู่ห้องนอน แต่ก็ยังเห็นกันได้เสมอค่ะ ในส่วนของห้อง Master Bedroom ห้องขนาดใหญ่พิเศษ มีทั้งมุมนั่งเล่น ตู้เสื้อผ้า Walk-in Closet และห้องน้ำที่ตกแต่งมาได้อย่างลงตัว แยกโซนอ่างอาบน้ำ Rain Shower ห้องน้ำได้อย่างลงตัว บ้านหลังนี้มีทั้งหมด 5 ห้องนอน กระจายอยู่ในแต่ละชั้น มีมุมส่วนตัวของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นห้องนอนของผู้สูงอายุ ห้องนอนของลูก หรือห้องนอนแขก ทุกห้องคือฟังก์ชันที่คิดมาแล้วว่าอยู่ได้ยาว และอยู่ได้จริงค่ะ ในส่วนของห้องแม่บ้านและครัวไทย มีทางเข้าแยกออกจากบ้านหลัก ช่วยให้บ้านดูเป็นสัดส่วนมากขึ้น และง่ายต่อการดูแลจัดการในทุกวันค่ะ และไฮไลท์สำคัญนะคะ ทุกบ้านจะมี private lift ที่ให้ความสะดวกสบายแก่ผู้สูงอายุหรือเด็กๆ ใช้งานได้สะดวกค่ะ ทั้งหมดนี้มีไว้ในบ้านที่สวยทันสมัย และโอบล้อมด้วยพื้นที่สีเขียวรอบโครงการ แบบบ้านโซคือนิยามของคำว่าบ้านที่หรู แต่ยังอยู่ได้จริงกับครอบครัวของคุณ มันไม่ใช่แค่บ้านที่เอาไว้โชว์ แต่มันคือบ้านที่คุณอยู่แล้วไม่อยากออกไปไหนอีกเลย